เขาและเธอต่างก็เป็นรักแรกของกันและกัน แต่เมื่อเวลาผ่านทุกๆอย่างก็แปรเปลี่ยน สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่กำลังรับฟังอยู่ณตอนนี้ ใครที่กำลังติดตามรับชมซีรีส์เรื่อง รักไม่เคยจางไปจากใจ ก็คงจะรู้จักตัวละครหนึ่งที่มีชื่อว่าอี้เฟย ซึ่งเธอเป็นตัวละครที่ปรากฏตัวเพียงแค่ไม่กี่ฉาก แต่ก็เป็นคนสำคัญในการดำเนินเรื่องของซีรีส์และได้รับความสนใจไม่น้อย ในคลิปนี้แอดเลยจะพาทุกคนมารู้จักอี้เฟยจากในนิยาย แล้วก็สปอยฉากสำคัญตอนท้ายของนิยายกันค่ะ ดังนั้นเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการจะข้ามสปอย ก็แนะนำให้ข้ามไปก่อน แล้วค่อยกลับมาเก็บรายละเอียดในคลิปนี้กันนะคะ ข้อมูลทั้งหมดในคลิปอ้างอิงมาจากนิยายต้นฉบับที่เป็นออนไลน์แบบภาษาจีน การแปลความต่างๆ อาจจะไม่ได้ตรงมากนัก เพราะว่าแอดเองก็ไม่ได้ชำนาญภาษาจีนสักเท่าไหร่ เอาล่ะค่ะ เรามาเริ่มกันเลย โดยตัวละครอี้เฟยนี้นะคะ ตามฉบับซีรีส์ในวัยมัธยม ขณะที่เธอกำลังจะจบชั้นม หก พ่อของเธอก็ติดการพนันอย่างหนัก แล้วขโมยเงินของพ่อนางเอกหนีไป ส่วนแม่ของอี้เฟย ก็ทิ้งเธอและพ่อไปอยู่กับสามีใหม่อย่างมีความสุข อี้เฟยกลายเป็นเด็กที่ถูกทอดทิ้งจากผู้ปกครองไปโดยปริยาย และไม่นานหลังจากนั้น เธอก็ถูกทำร้ายร่างกายและจิตใจ จากกลุ่มนักเลงแถวบ้าน นั่นคือฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้เด็กสาวที่เคยสดใสร่าเริง พยายามจบชีวิตตัวเองลง เพื่อให้ความเจ็บปวดทั้งหมดที่กำลังถาโถมใส่นั้น หยุดโจมตีใส่เธอสักที หลังจากถูกข่มขืน อี้เฟยพยายามตั้งสติ เธออาบน้ำครั้งแล้วครั้งเล่า พยายามที่จะลบเลือนความทรงจำทั้งหมดที่เกิดขึ้น แต่มันก็ไม่ช่วยอะไรเลย แล้วในที่สุด อี้เฟยก็ตัดสินใจกระโดดลงมาจากตึก จบชีวิตของเธอลง แต่ตัวละครอี้เฟยในฉบับนิยาย ไม่ได้จบแบบเดียวกันกับซีรีส์นะคะ อี้เฟย นักเรียนหญิงวัย สิบเจ็ด ปี ที่สนิทสนมกับนางเอกมากๆ และเมื่อก่อนเนี่ย เธอมักจะถูกเข้าใจผิดว่าพระเอกชอบเธอ และเธอก็ชอบพระเอก เพราะว่าพระเอกมักจะขอเปลี่ยนที่นั่งไปอยู่ข้างอี้เฟยเสมอ แต่ว่าที่เปลี่ยนไปก็เพราะว่าจะได้มองนางเอกได้ชัดๆ แต่ทีนี้คนรอบตัวกับนางเอกค่ะ ก็ดันนึกไปไกลแล้วว่าพระเอกชอบอี้เฟย ต่อมาอี้เฟยได้สานสัมพันธ์กับกวนเชา และเหมือนว่าทั้งคู่จะกลายเป็นคู่รักที่ดีต่อกัน ในระยะเวลาเพียงแค่ไม่กี่เดือนก่อนจบชั้นมัธยมศึกษา แต่ว่าเมื่อต่างคนต่างก็แยกย้ายกันไปสร้างอนาคตคนละที่ ความห่างเหินแล้วก็ความรู้สึกเล็กๆบางอย่างเนี่ยก็ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างกวนเชากับอี้เฟยต้องยุติลงไป ตอนนั้นอี้เฟยก็ตัดสินใจที่จะไปเรียนต่อที่เยอรมัน ส่วนกวนเชาเขากลับตั้งใจว่าเขาจะปักหลักอยู่ที่เมืองเก่าๆแห่งนี้ เพื่อที่ในอนาคตทุกคนอาจจะได้กลับมาพบกันอีก กระทั่งวันหนึ่ง ในอีก สิบสอง ปีข้างหน้า กวนเชาแต่งงานกับเสี่ยวฝาน และสร้างครอบครัวของเขาขึ้นมา ณ โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง กวนเชาพาภรรยามาตรวจครรภ์เป็นครั้งที่สอง แล้วตัวเขาเนี่ยก็คาดหวังมากว่า ลูกคนที่สองนี้จะเป็นเด็กหญิงที่แสนน่ารัก แต่แล้วสายตาของกวนเชาก็พบเข้ากับคนที่คุ้นเคยในอดีต คนนั้นคืออี้เฟย รักในวัยเรียนของเขาที่ไม่ได้เจอหน้ากันมานานกว่า สิบสอง ปี เขาเห็นอี้เฟยเดินออกมาจากห้องตรวจ ก็พอจะใบ้ได้ว่า เธอนั้นอาจจะกำลังมีเจ้าตัวเล็ก เมื่อก่อนทั้งคู่คือคนเคยชอบกัน มาตอนนี้เป็นเพียงเพื่อนที่กระทั่งนั่งจับเข่าคุยกัน ยังไม่สามารถทำได้ ชั่วขณะหนึ่ง กวนเชาถามอี้เฟยว่า ไม่เจอกันนานเลยนะอี้เฟย อี้เฟยก็หันมอง เห็นเขาแล้วก็ตอบเขาว่า กวนเชา นานเลยนะที่ไม่ได้เจอกัน ชั่วขณะนั้น เธอนึกถึงภาพในอดีต ตอนที่เขาเดินจากไป พร้อมบอกเลิกเธอในเย็นวันหนึ่ง กวนเชาไม่รอช้า รีบแนะนำผู้หญิงที่ยืนข้างเขาพร้อมกุมมืออีกฝ่าย ด้วยความเอาใจใส่ อี้เฟย นี่ภรรยาของฉัน เธอชื่อว่าเสี่ยวฝาน เมื่ออี้เฟยเห็น เธอก็ทักทายกลับและถามเขาว่า เจ้าตัวเล็กจะคลอดเดือนไหนล่ะ กวนเชาตอบ ตามกำหนดการ ก็น่าจะกรกฎาคมปีหน้า อี้เฟยก็นึกได้ว่า ตัวของกวนเชาเกิดเดือนกรกฎาคม งั้นลูกคนนี้ก็คงจะราศีเดียวกันกับนายเลยสินะ ในเวลานั้น กวนเชาสังเกตเห็นว่าในมืออี้เฟย ก็ถือเอกสารเช่นเดียวกับภรรยาของเขา เขาก็เลยถามเธอว่า คุณก็เหมือนกันงั้นสิ อี้เฟยยิ้มรับ หมอบอกจะคลอดปีหน้าเหมือนกัน สงสัยจัง ถ้าเจ้าตัวน้อยคนนี้ ราศีมีนเหมือนฉันจะเป็นยังไงนะ กวนเชาก็ถามอี้เฟยอีกว่า ผ่านมาตั้งนาน ฉันยังไม่รู้เลยนะว่าเธอแต่งงานไปตั้งแต่เมื่อไหร่ ไหนไม่เห็นบอกกันเลย อี้เฟยก็ยิ้มขึ้น ตอนนี้ฉันยังไม่แต่งงาน แต่ก็เร็วๆนี้จะมีข่าวดีเพิ่ม เธอหัวเราะพร้อมพูดอีกว่า พ่อของเด็กกำลังเดินทางมาจากเยอรมัน เขากำลังยุ่งกับวีซ่าในการเข้าเมือง กวนเชา นายพอจะรู้ไหมว่า เด็กที่เกิดก่อนจดทะเบียนสมรส การลงทะเบียนต่างๆจะยากไหม แล้วพวกเราน่ะจะจดทะเบียนสมรสได้ราบรื่นหรือเปล่า เมื่ออี้เฟยถามขึ้นมาค่ะ กวนเชาที่รู้เรื่องทะเบียนราษฎร์เพียงเล็กน้อย ก็ได้แต่นิ่งเงียบ ยังดีที่โทรศัพท์ของอี้เฟยดังขึ้นมาขัดจังหวะ ประจวบเหมาะกับที่พยาบาลเรียกกวนเชาพอดี ทั้งสองคนค่ะ ก็โบกมือลาแล้วก็จากกันไปเพียงแค่นี้ ตัดภาพมาทางฝั่งของอี้เฟย เสียงของชายคนหนึ่งดังขึ้น เขาพูดด้วยภาษาเยอรมันอย่างเร่งรีบ ผมเกือบจะถึงสนามบินแล้ว เที่ยวบินแรกสุดคือไปปักกิ่งพรุ่งนี้เช้าตอนเจ็ดโมง แล้วผมจะนั่งรถไปบ้านคุณพรุ่งนี้ตอนเที่ยง จริงสิ ผมควรเอาเอกสารมาให้มากกว่านี้ ทางจีนจะให้เราจดทะเบียนสมรสกันไหม ผมขอวีซ่าแบบครั้งเดียวนะ เจ้าหน้าที่จะปฏิเสธผมหรือเปล่า วีซ่าแบบนี้เขาจะให้เราจดทะเบียนสมรสจริงๆหรอ โอ้ ผมลนลานไปหมดแล้ว ทำยังไงดีล่ะอี้เฟย ทำยังไงดี อี้เฟยก็คิดครู่หนึ่ง ก่อนจะหัวเราะออกมา ฉันเองก็ไม่เคยจดทะเบียนสมรส นี่เป็นครั้งแรกเหมือนกัน ไว้เราสองคนไปเจอเหตุการณ์เฉพาะหน้าด้วยกันดีกว่า จากนั้นอี้เฟยก็ขึ้นรถแท็กซี่ และจากไปพร้อมกับอนาคตอันสมบูรณ์แบบของเธอ กับสามีชาวเยอรมัน และความรักในวัยเด็กของอี้เฟยและกวนเฉาก็ปิดฉากลงอย่างสมบูรณ์ค่ะ ทั้งคู่ต่างคนต่างก็มีครอบครัวที่เป็นของตัวเอง ได้ใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองอยากเป็น แล้วเรื่องราวเก่าๆของเขาทั้งสองคน บางทีก็อาจจะยังอยู่ในความทรงจำสักส่วนหนึ่งในก้นบึ้งของหัวใจ แต่มันก็เป็นเพียงแค่อดีต ที่ว่าทั้งคู่เคยร่วมและเคยรู้สึกสร้างมันมาด้วยกัน เพราะว่าในตอนนี้ทั้งตัวอี้เฟยและกวนเชาต่างก็ได้มีอนาคตในแบบที่ตัวเองต้องการ อันนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งความสัมพันธ์ที่แอนรู้สึกว่าบางทีมันก็น่าจดจำและก็น่าติดตามรับชมมากๆค่ะ เพราะว่าในความคิดเราตอนเด็กๆ คนที่อยู่ตรงหน้า ตัวเราเนี่ยอาจจะวาดฝันว่า เขาที่อยู่ตรงหน้าเราคนนี้ อาจจะอยู่กับเราไปจวบจนแก่เฒ่า มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมือง มีชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข แต่พอเราโตขึ้นค่ะ บางทีความรู้สึกในตอนนั้น อาจจะเป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวความรู้สึกของเด็กๆไร้เดียงสาในตอนนั้นเท่านั้นค่ะ พอโตมาถึงได้รู้ว่าโลกใบนี้ กว้างใหญ่แล้วก็มีเรื่องราวอีกมากมายค่ะ ที่จะเป็นตัวตัดสินชี้ชะตาให้กับความสัมพันธ์ระหว่างตัวเราแล้วก็เขาอีกคนนึง ถ้าในอนาคตแอนได้เจอเพื่อนสักคนที่เคยสนิทกัน แต่ไม่ได้พบกันนานเป็นสิบสิบปี แอดเองก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าในตอนนั้นเรากับเพื่อนจะทักทายกันยังไง จะเอาประโยคไหนมาเป็นประโยคแรกที่พูดคุยกัน แล้วความรู้สึกต่างๆ ระหว่างแอดกับเพื่อนคนนั้น มันจะยังคงเป็นเพื่อนสนิทกันอยู่หรือเปล่า หรือว่าเป็นเพียงแค่คนเคยรู้จักกันเท่านั้น อันนี้ก็เป็นอะไรที่น่าคิดอยู่เหมือนกันนะคะ โดยซีรีส์รักไม่เคยจางไปจากใจ ออกอากาศทาง True ไอ ดี ซับไทยและพากย์ไทย ก็รอติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ แล้วในคลิปหน้า อาจจะมีเรื่องราวดีๆอะไรมาเล่ากล่าว ก็อย่าลืมกดติดตาม เพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ